เป็นไงบ้างครับพี่
โอเคครับ ไม่ได้
แตกต่างจากเดิมเยอะป่ะ
เยอะครับ
สวัสดีครับก็มาส่งงานจูนนะครับ Ford 2.2 นะ ปี 2018 นะครับคันนี้ T6 นะครับก็ได้มาทำการ remap นะครับ มาดูกันนะครับ ตัดรัวๆลั่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูตอนขับขี่กันนะครับ ครับก็มาส่งงานจูนนะครับ Ford 2.2 ครับ T6 นะครับคันนี้ เป็น remap เพียวนะครับ ขับขี่สนุกนะครับ ซิ่งก็ได้นะครับ รถก็มีท่อนะครับ นอกจากนั้นก็เดิมนะครับ ก็กดก็ขึ้นตามเท้าเลยนะครับ ครับก็มาส่งงานประมาณนี้นะครับ สนใจ remap กล่องหลักก็สอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0815973254 นะครับ ช่างกิต remap นะครับ สวัสดีครับ